ซื้ออะไรดี
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย น้ำแบบอยากซื้อน้ำอะไรไหม
ได้หมดเลยแล้วแต่
อ๋อ เอาแบบน้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างงี้ไหม
ได้
เอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่ง แก้วใหญ่
ทุกคนเราเจอคู่แรกแล้วมาดูว่าเพื่อนได้อะไรแล้วบ้าง
เรากลุ่มหนึ่งนะได้ มีไก่ฉีกนะ
แล้วก็น้ำแตงโม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มอื่นกัน บ๊ายบาย
พี่คะ เอาทาร์ตไข่กับ original ค่ะ ตอนนี้คู่เราได้ครบแล้วนะคะ เย้
นี่ค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามาตลาดรถไฟแดนเนรมิตนะคะ ขอบคุณค่ะเคยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อกันที่ร้านทงคัตสึนะคะทุกคน
ได้ไดฟุกุครับ
นี่นะครับของอย่างแรกที่เราซื้อนะครับ ซื้อเป็น น้ำวุ้นใบเตยนะครับ ร้อนมากระดับ
ไม่เตยหนึ่งค่ะ
แก้ว35 บาทนะครับ เหลืออีก 125 บาท เมื่อกี้ร้านแรกซื้อน้ำนะครับ ร้านนี้ร้านที่สองซื้อ เป็นของคาวนะครับ เป็นซุกี้ม้วนหมูเด้งนะครับ กล่องละ60ขอบคุณครับอันนี้ร้านที่สามนะครับ อยู่กับร้าน ไอศกรีมอะโวคาโด เอาไซส์ M
เอาไซส์ M หนึ่งค่ะ
ตอนนี้สั่งมันเกียวอะ
อ๋อ นี่ครับได้มาแล้ว ลอง อือหือ โคตรอร่อยดู อืม ขอบคุณครับ โอ้ยลอง ดูแพ้กล้อง นี่ครับดูไบช็อกโกแลต เอาครับเอา เฮ้ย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 แพนกล้องไปเลยก๊อป เฮ้ยอยู่ไม่ได้ก๊อปเกิน
ไป
นี่ครับมาซื้อลูกชิ้น ไม้หนึ่งครับแล้วก็ นี่ครับลูกชิ้น5 ไม้อิ่ม2 คนยังไงคุ้ม ซื้อข้าวตัวตั้งแบ่งกันกินไม่ได้มันลูกชิ้นเนี่ยจิ้มเอาสบาย
โอ้
อร่อย ดูแพนเป็นที่น้ำจิ้มนี้อย่างแซ่บบอกเลยไม่ได้กินลูกชิ้นแค่สีก็รู้ไม่ได้กิน บอกเลยอร่อยแน่นอน
เท่าไหร่กี่ไม้
5 ไม้50 บาท คุ้มอิ่มยังไงก็อิ่มเนี่ยเหลือซื้อน้ำอีก
เหลืออะไร
เหลือ50 บาทซื้อน้ำ
เหลือ อร่อยจัด
เหนียว
เฮ้ย
ตอนหน่อย
รอแตงโม
ต้อง
แต่ว่าดูกลุ่มอื่นนะครับไม่ได้ครึ่งของผมหรอกจริงๆ
เออ
พวกผมก็คิดมาแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เหลือตังค์อยู่เท่าไหร่
30 บาท
ไปกินบ้างอ่ะรีวิวหน่อย
ได้เป็นหมี่ไก่ฉีกขนมปังทาร์ตไข่แล้วก็แตงโมปั่น
โอเค เหลือตังค์ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก็เลยอันนี้ก๊อปผมเนี่ยน้ำแตงโมเนี่ย
เหลืออยู่ 30 บาท มาบ้างได้อะไรมาบ้าง
สามอย่างที่ซื้อ
มี
น้ำวุ้นใบเตย
โอเค
อันนี้
ไอติมอะโวคาโด
แล้วก็เป็นสุกี้ม้วนหมูเด้งครับผม
โอเค ตังเหลือเท่าไหร่
ตังเหลือ
30
31 บาทครับผม
โอเค
อะไรเหลือ 36 บาท
มา คู่สุดท้ายมาแล้วนะคะนี่ได้อะไรมาบ้าง
มีข้าวทงคัตสึไดฟุกุ
โกโก้โอเค